Penang Hill ถึงแล้วครับทุกคน Penang Hill อ่า โอ้ยมาตรงนี้แล้วอากาศเย็นนะ ปิดปิดปิด ของแท้ ไป มี อ่ะลงก่อน
เพราะว่า
อ่า
คันนี้เขาก็ถอยของเขาไป
เขาออกได้เขาออกได้
ใช่อ้วน เอาหมวกมาเก็บ
สุดยอด ราคาเท่าไหร่พี่ ของเรา
สิบหกริงกิต
ของเราต้องดูอันไหน
นี่เลขสิบหกขาละขาละแปดอ่ะสองขา
อ่า
มันมี fast ด้วยนะ
นี่
fast lane อยู่นะ
ฟ้าเหรอ
ไม่ fast เรา basic ก็พอ
เบสิกนะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่เด็กเว้ย โอ้นี่เลย standard ผู้ใหญ่
สามสิบ
สามสิบริงกิต
ไปกลับแปดสิบป่ะ
ไปกลับสามสิบ ถ้าไม่เอา fast นะ
อ๋อถ้าฟ้าแปดสิบนี่นะครับ มาห้าคนเขาบอกให้เข้าไปซื้อแค่สองคนก็พอนะครับ เลยส่งพี่ยอดกับพี่คิดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย มันยาวเหยียดอย่างนั้นนะ
ห้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ
ไปกลับหรือเปล่า อันนี้ใบเสร็จ น่าจะใบกลับแล้วพี่
น่าจะไปกลับอยู่แล้วโอเคเอาไปคนละใบ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ตังค์พี่ยอดนะเพราะว่าพี่ยอดจะรูดบัตร
ค่อยเคลียร์ตังค์
โอเค นี่นะครับ อันนี้แบบฟ้าหรือธรรมดาพี่
เอาไปได้อยู่แล้ว
ธรรมดา fast ไม่ไหวว่าแปดสิบอ่ะ
ธรรมดา
ไม่น่าจะมีคน
โอเค
ของเราว่าหกสิบ
สามสิบ หกสิบโอเคไป นี่นะครับ ได้เวลาลุย โอ้โห โคตรเย็นเลยเนี่ย ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ อยากให้ข้างนอกอากาศอย่างเงี้ย ถ้าข้างนอกอากาศอย่างนี้จะดีมากเลยนะ นี่ครับ normal fast lane ก็จะมีแบบไวนะครับ แต่ว่าไวแพงมากเลย ตีดเหรอ ตีดนะครับ อ่ะ
แต่ก่อนเขาขึ้นได้อย่างนี้
โห โคตรฟินอะถ้าขึ้นอย่างเงี้ย นึกว่าตกคนเข้าเมือง สุดปัง เขาไว้ยืดย่นระยะคิวไง เรามา เรามาจะปิดแล้วไง ก็เลยไม่มีคิว Thank you <laughs> อันนี้ต้องเก็บไว้ไหมอะพี่คิด โอ้โห โอ้โห
ไหนก็ได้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 
โอเค
A designated non-smoking zone.
ถึงแล้วครับ
Please keep our hill clean and green.
ขึ้นมา ถึงแล้วครับ
We hope you have enjoyed the ride. Thank you.
อ๋อประตูเปิดให้ตรงล็อก โอ้ Penang Hill ตรงไหนพีคสุด ตรงไหนพีคสุด มุมนู้นเหรอ
เออมันจะเห็นทั้งเมือง
อ๋อ ที่คนอยู่
อากาศเย็นแล้ว
ออกันเยอะๆ เฮ้ย บนนี้มีฟู้ดคาเฟ่ด้วย นี่ นี่นะครับ โอ้เย็นอ่ะ อากาศโคตรดี ชมวิวเมืองนี้ฝั่งฝั่งขวาฝั่งขวา ดูวิวเมืองดูวิวเมือง อันนี้คือ วิวเมืองปีนังนะ อันนี้คือ พี เอ็ม มะเนี่ย
หมอกอะเด
หมอกเหรอ
ผมจะเรียกหมดเลย
โอ้โหนี่ไงมีภาพ จริงๆมันจะได้แบบนี้นะ
ใช่ใช่
อ่ะดูดูทุกคนดูดูความจริง ดูในภาพกับความเป็นจริง โห ทำยังไงต้องถึงจะได้วิวอย่างเขาเนี่ย
นั่นดิ
ตอนนี้ยังหาทะเลไม่เจอเลย
นู่นไง
<laughs> แต่จริงๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่จริงๆจะเป็นอย่างนี้นะครับดูก่อนนะครับ
<laughs>
ไม่รับเหรียญเห็นไหมแบงค์หนึ่งริงกิต
แบงค์อ่ะ
ไม่มี
มีฉันมีอ่าลองส่องดิไปไปลองส่องดูไป
เห็นแต่ต้นหญ้า
ส่องเมืองดิส่องไปที่เมืองดิสองนาที
เพลงอะไร
ส่องไปที่เมืองดิส่องไปที่เมืองดิส่องไปที่เมืองส่องไปที่เมือง
จริงอ่ะ <laughs>
ไปทางนู้นไปทางนู้นทางนู้นทางนู้นเห็นไหมเห็นไหม
ส่อง
เห็นอะไรไหม
เห็นแต่ขาว
มันเป็นยังไง
ไหน
มันเหมือนแบบซูมตึกเข้าไปอ่ะว่าลองดูเออซูมให้ไกลอ่ะ
อ๋อมันซูมให้ใกล้ขึ้นแต่ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
ขาววอกเลยเยี่ยทะเลก็ขาว
ใจเย็นใจเย็น
มาดูดิมาดูมาดู
มันเห็นอะไรไหมคะ
ไม่เห็นเลยฮะพี่ไปดูกล้องผมก็ได้ยังไม่หมดเวลา
ไม่เห็นครับ ยังเหลือยังเหลือเวลาครับยังเหลือเวลา
พี่จะไม่ต้องหยอด ไม่อ่ะมันมาดูได้เลยพี่เอาไปดูไปลูกไป
ยังเหลือเวลายังเหลือเวลา เร็ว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 ยังเหลือเวลา
เร็วๆเวลาจะหมดแล้วไป
เห็นอะไรไหม
พวกอาโดนหลอกไปแล้วโดนหลอกแดกตับไปแล้ว
เห็นอะไรไหม
เห็นอะไรไหมลูก
มองไม่ มันไม่ค่อยเห็นอ่ะ
เออ
น้องยังปลอบใจว่ามันไม่ค่อยเห็น
นั่นแหละส่องได้ส่องได้เลยเวลายังไม่หมดไป
โอเคนะเด็กไม่โกหก โอ้โห ความสูงเจ็ดร้อยสิบสองเมตรครับจากระดับน้ำทะเล โอ้ย บ้อง บ้อง โอ้โห เบอเริ่มเลย
ทำรอบใหม่ เพื่อจะดูว่าเราจะได้ลงรถรถรอบไหน
อ๋อเขาต้องล็อกอย่างอย่างขาขึ้นเราได้วิ่งขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ free time
อ่าแต่แต่อันนี้เขาล็อกรอบลงให้
แต่ มีทางหนึ่งก็คือถ้าไม่ล็อกรอบก็เดินลง
อ๋อล็อกเถอะ <laughs> ล็อกเถอะ จะมีมีอะไรจะแนะนำไหมสำหรับคนที่จะมาที่นี่
หาอะไรกินมาด้วยก็ดีหิว จริง ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมาทำรอบใหม่ที่จริงคือว่าเดินไปต่อแถวเลย
อ๋อแต่หน้าคนจะเยอะแหละ
เออพอบอก ใช่พอบอกล็อกใหม่เนี่ย แม่งสนุกแล้วว่าเราจะได้ลงรอบไหน
อีกไกลเลยอ่ะ
เออ ถ้าเกิดได้ลงรอบ รอบมืดเนี่ย
มีหกโมงกว่านะ
ไม่อันนี้ทุ่มแล้วที่เนี่ย
เออว่ะ
ของเรามันหกโมงไง
เออ
ก็ต้องมาดูกันว่าเราจะได้ลงรอบ
เอาละครับทุกคนตอนนี้โดน Penang Hill เล่นงานแล้วครับ คิวลงสามทุ่ม เรียบร้อยสามทุ่มอ่ะสามทุ่มอ่ะ โอ้โห โอ้ my god
ข้างล่างดีกว่าข้างล่าง ข้างบนแออัด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ติดครับติดเราติดอยู่บน Penang Hill ฮะ ไปกินข้าว food court ดีกว่า food court กินอะไรเล่นๆก็ได้
นอนเลยนอน
ถ้าเลยคิวก็บอก
นอนอยู่บนนี้แหละ
จะนอนลุกจะนอน Penang Hill นี่แหละ
<laughs> เช็คอินเลยอ่ะคืนนี้นอนปีนังฮิล ช่วงรอคิว ก็มาใช้บริการ กินที่นี่กันก่อนเลยแล้วกัน นี่ โอ้ ทุกคน เป็นแบบนี้ครับ อ่า นี่นะครับอาหารของผู้ประสบภัย วันแรกก็บันเทิงซะแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยวันต่อไปก็จะบันเทิง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้ามพาไปวิ่งขึ้นเขา จำไว้
โอ้ทุกคนตอนนี้ติดอยู่บนปีนังฮิลล์
อ่าพอเล่นหกเอ็ดละแนว
ฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว
จิตได้
ตอนนี้นะครับเราก็ หาอะไรรองท้องกันจนเสร็จนะครับ นี่เขาเรียกว่าเที่ยว Penang Hill แบบโคตรสุดโคตรคุ้ม คุ้มไม่คุ้มก็อยู่จนเขาปิดอ่ะ อยากจะบอกว่าคนอื่นที่เขามาเที่ยว Penang Hill นะครับเขามาเพื่อชมวิว ชมวิวแบบฟ้าเปิด เห็นทะเลเราอะแค่ขึ้นมากิน
ใช่
แค่ขึ้นมากินเลยนะครับ
มากินไก่ทอด
เออกินแค่ไก่ทอดด้วย
นี่ไงนี่ไงมาดูวิววิวกลางคืนนี่มามาทำไมโชคดีงี้วะ
เออ ดีนะครับ เอ้ยโชคดี
กูไม่อยากได้เลย
เออ เอ้ยน่าจะสวยกว่า ปอบ
คิดบวกคิดบวก
ปอบเท่าที่จะปอบได้
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
คิดบวกคิดบวก
เออ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพ
ไม่เย็นแบบนี้นะ
ไอ้โอ้โหพี่ มาไกลเพื่อความเย็นแค่เนี้ย สวยวันนี้สวยเลยสวย
อ่าเห็นไหมเราได้ดูกลางคืน คิดบวกเข้าไว้
เราคิวที่หกสิบห้า เอ๊ได้ลงแล้วได้ลงสักที
แจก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 
มา
แจกโลสวัส
เออได้ลงแล้วอ่ะ
ต่อโน่นแหละ
ตันแล้วจ้า
โอ้พอแล้วความบันเทิงเริ่มขึ้นแล้วจะเริ่มขึ้นแล้ว
มานะคน
Go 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 ไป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  ได้ไหมอ่ะ ได้ใช่ไหมอ่ะ โอ้ เค เค โอแล้วโอเค
我还是可以拍到的。
ได้เวลา บอกลา Penang Hill แล้วครับ <laughs> แม่ง อยู่ตั้งแต่ฟ้าแจ้งยันฟ้ามืด น้ำมันผมเหลือเม็ดเดียวนะเนี่ย เหลือน้ำมันเม็ดเดียว เออแวะปั๊มให้ผมก่อน โอเค ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมัน
เดินไปดูพี่เขามา
ใช่ ดูแล้ว ดูแล้ว พรีเมียมเก้าเจ็ด
ตู้สองเหรอ
โอเค บอกเขา มา
หรือว่าต้องเติมก่อนแล้วค่อยไปบอก
สามสิบริงกิต ประมาณสามสิบริงกิต
ถือก่อนได้ไหมขอเอาตังค์ก่อน
มันจะถูก โอเค โอ้ย
Ni apa? Wah.
อ่า เขาเรียกอะไรวะ เนี่ยก็ตัวเนี้ย อ่า
Mak ah.
เธอ thirty
Tadi.
ริงกิต
เขาก็จะเติมให้เต็มได้ไง
อ๋อ โอเค thirty thirty thirty
จะล้นเปล่า
ไม่ล้น ดูไปแล้ว
เขาหมดถังเลยเหรอ อันนี้เรียกอะไรวะเนี่ย
นี่นะครับอ่า
ไม่ใช่ค่ะ
You Thailand ah?
ไทยแลนด์
Yes Thailand อ๋อ ได้ยินอาราลา
ไทยแลนด์
ยังไม่รู้เรื่องเลยนู่นไอ้เขาตอนนี้ครับ น้ำมัน เก้าสิบเจ็ด ได้อยู่ใน เอ ดี วี สามห้าศูนย์ คันนี้เป็นที่เรียบร้อยตึกนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ติดเครื่องเก่าไง ไฟก็สว่างมากเลย แล้วตรงเหรอพี่ยอดโอ้โคตร โอ้ เก็บ ชัดชัด เอ ตอนนี้เวลาที่มาเลเซียน่าจะประมาณ เที่ยงคืน เวลาไทยก็คือห้าทุ่ม พวกเรา เข้ามาถึงบ้านแล้ว เอ้ยเลยไปแล้วพี่ยอดขี่เพลินไปแล้ว เอ้าประตูบ้านเปิด เรียบร้อย ประตูบ้านเปิด เหลือไหมเนี่ย
ยังไม่เหลือแน่เลย
เหลือไหมเนี่ย เอา
อ้าวใครเปิดประตู
ลุ้น ลุ้น
ใครเปิดประตูอะ ฮะ
ไปพี่เช็ค
นั่นดิ
ล็อกไว้หรือเปล่า
ไม่ได้ล็อกมันล็อกไม่ได้ ลมพัดเหรอ ลมพัดเหรอ
ไป ไปดูดิห้องเราอะ
อยู่ครบอยู่ครบ
ครบนะ
อยู่ครบอยู่ครบ
โอเค
ลมมันพัดแหละ ลมมันพัดอะดิไอ้เหี้ยเอ้ยที่หลังต้องปิดกรข้างในจริง
ใช่มันต้องล็อกข้างใน
แล้วเราเอาล็อกข้างในแล้วออกไง
ก็ออกประตูรั้วไงประตูครัวไงตรงห้องน้ำอ่ะ
ออกประตูครัวแทนไง
แล้วห้องน้ำล็อกได้เหรอ
ล็อกได้
เหรอ
ห้องน้ำพี่ล็อกไว้ไง
อ๋อ
เข้ามาเข้ามาเก็บรถ
โอเค
ไอ้เหี้ยช็อกเลยวิ่งเข้าไปในรถเลย เอาไปไหนพี่ไม่จอดหน้าบ้านเราอ่ะ
เช็คของครับ กล่องยังอยู่ไหม ปึ๊บโอ้ยโอเคหันมาเห็นกล้องบนที่นอนก็ถือว่า ของอยู่ครบแหละ อืม
เออมี Wi-Fi ด้วยนะ
ใช่ผมเชื่อมไปแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ไอ้เหี้ยสบายตัวเลย
โอเค ไหนออกทางไหน
ก็เนี่ยซ้ายมือนะ
อ้าวแล้วเราจะล็อกยังไง อ๋อล็อกอันเนี้ยนะ
เออ
อ้าวถ้าล็อก
ก็มันมีล็อกประตูไอ้นั้นอีกอ่ะ
ฮะ
มันมีไอ้นั้นอีกคีย์
อ๋อ
เอามาไว้เนี่ยแล้วกัน